สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม ท่องท้องฟ้าตามหากลุ่มดาว ของคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ขั้นแรกให้มองลงไปตรงพื้น สิ่งนี้คือเข็มทิศที่จะช่วยสำรวจกลุ่มดาวด้วยทิศทาง กรุณามองไปยังทิศเหนือ ทางทิศเหนือจะมีกลุ่มดาวหมีเล็ก ซึ่งจะเป็นหมีที่มีลักษณะหางยาว จะปรากฏได้ชัดที่สุดในเดือนมิถุนายน และในส่วนของปลายหางจะเป็นที่อยู่ของดาวเหนือ ส่วนสิ่งที่อยู่ทางด้านขวาของหมีเล็ก คือกลุ่มดาวมังกร กลุ่มดาวนี้จะแสดงลักษณะของมังกรจีน และจะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในเดือนเมษายน จนถึงเดือนมิถุนายน ต่อมาทางด้านซ้ายที่มีแมวกล้วย คือทิศตะวันตก คุณจะสามารถเห็นกลุ่มดาวนายพราน จะพบได้ในช่วงเดือนมกราคม จนถึงเดือนมีนาคม คราวนี้ให้มองไปยังทางด้านหลัง ที่มีกล้องดูดาว ซึ่งคือทิศตะวันออก บริเวณนี้มีกลุ่มดาวคนแบกงู เป็นรูปของคนที่กำลังอุ้มกลุ่มดาวงูไว้ในแนวนอน โดยกลุ่มดาวของคนแบกงูจะปรากฏในเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม และกลุ่มดาวงูจะพบได้ในเดือนมิถุนายน ต่อมาทางด้านขวาที่ด้านเต็นท์หรือที่ทิศใต้ จะมีกลุ่มดาวนกทูแคน เป็นนกที่มีจะงอยปากใหญ่เป็นจุดเด่น สามารถแสดงให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดในเดือนพฤศจิกายน ด้านล่างซ้ายของนกทูแคน คือกลุ่มดาวงูไฮดรัส งูตัวนี้จะพิเศษที่สามารถพบได้ในแหล่งน้ำอย่างทะเลสาบ จะปรากฏในเดือนตุลาคม และสุดท้ายด้านบนของท่าน ท่านจะพบกลุ่มดาวสิงโต จะปรากฏในเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนสิงหาคม และทั้งหมดนี้คือกลุ่มดาวที่เราตั้งใจนำเสนอให้ท่านได้รับชม ขอบคุณครับ